สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจ๊ะอาร์สยามโพสต์ข้อความมีแววเลิกกับแจ็คเรียกได้ว่าเป็นคู่รักนักร้องที่คบหากันมาอย่างยาวนานมากและก็เป็นที่จับตามองของแฟนๆเพราะว่าอยากให้ทั้งคู่ได้มีผู้สืบสกุลกับเขาสักทีซึ่งความรักของทั้งคู่นั้นเป็นที่อบอุ่นอย่างมากไม่ว่าต่างคนต่างจะทำอะไรก็มีอีกคนคอย support ในทุกๆเรื่องล่าสุดทำเอาหลายคนสงสัยไปตามๆกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักร้องสาวลูกทุ่งจ๊ะอาร์สยามเพราะอยู่ดีๆเธอก็โพสต์ข้อความเป็นประเด็นให้พูดถึงลงใน เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าการฝืนไม่ได้ทำให้เรามีความสุขแต่มันทำให้เรารู้สึกว่ายังมีสิ่งนั้นอยู่ซึ่งใครที่ได้อ่านข้อความนี้ของจ๊ะอาร์สยามก็อดคิดไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรกับแฟนหนุ่มอย่างแจ็คธนพลหรือเปล่าแต่เมื่อย้อนกลับไปดูโพสต์ก่อนหน้านี้ของทั้งสองคนก็ยังถ่ายรูปคู่หวานแหววกันอยู่เลยแถมอีกไม่กี่วันก็จะครบรอบห้าปีที่คบหาดูใจกันมาจึงยิ่งสร้างความสงสัยกับแฟนคลับของทั้งคู่เป็นอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่หาแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับทั้งสองคนว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าปลายสายก็ตอบกลับมาว่าอาจจะอารมณ์ติดหรือไม่ก็ใกล้จะเป็นวันของผู้หญิงโดยฝากบอกทุกคนว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะไม่มีอะไรเลยแต่หากทั้งสองคนมีปัญหากันจริงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดีกันแล้วเพราะเป็นแบบนี้ประจำได้ยินแบบนี้ก็สบายใจกันได้นะครับทุกคนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ